รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพุธ 5 กรกฎาคม 2566 ปุ๊กสมาพรชิวกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ รายงานตัวยามสายเวลาดี 10:30 น.ค่ะ กับเรื่องราวมากมายเลยที่จะทำให้การทำเกษตรเป็นเรื่องง่ายค่ะ วันนี้ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ พาณิชย์จัดงาน Fruit Festival 2023 on the Beach at พัทยา เผยตัวเลขส่งออกผลไม้ไทยสุดปัง 4.04 ล้านตัน มูลค่ากว่า 2.63 ล้านล้านบาท พร้อม Kick Off กิจกรรม Fruit Festival 2023 ส่งรถโมบายผลไม้สินค้ามังคุด ไปจำหน่ายยังหมู่บ้านจัดสรรทั้ง 6 แห่งในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ในวันนี้กรมการค้าภายในได้ขับเคลื่อน1ใน 22 มาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี 66 คือกิจกรรมพาณิชย์ Fruit Festival 2023 on the Beach at พัทยา ณ เซ็นทรัลพัทยา ระหว่างวันที่ 27 มิถุนายน ถึง 5 กรกฎาคม 2566 เพื่อรองรับผลไม้ใต้ที่กำลังออกสู่ตลาดมากในช่วงนี้ จำเป็นต้องมีการกระตุ้นให้เกิดการบริโภคผลไม้ทั่วประเทศ โดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก เพื่อจะช่วยดึงผลผลิตออกจากแหล่งผลิต ส่งผลดีต่อราคา ภายในงานมีการจัดจำหน่ายผลไม้และผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูปมากกว่า 100 ชนิด เพื่อให้ผู้พักอาศัยได้เข้าถึงสินค้าคุณภาพในราคาเหมาะสม รวมทั้งได้มีโอกาสช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ให้มีรายได้อีกด้วย ซึ่งมั่นใจว่าการผนึกกำลังระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รับซื้อผลผลิตโดยตรงจากพี่น้องเกษตรกรมากระจาย เพื่อจำหน่ายในปริมาณมากพร้อมๆกัน ตั้งแต่ช่วงต้นฤดูการผลิตนี้ จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรสามารถจำหน่ายสินค้าผลไม้ได้ในราคาดีตลอดฤดูการผลิต จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ร่วมกันบริโภคผลไม้ไทย ในงานพาณิชย์ Fruit Festival 2023 on the Beach at พัทยา
เกษตรมีดีพามายังแปลงเกษตรของคุณพิษณุบุญศรีพิทยานนท์อายุ 44 ปี เกษตรกรชาวตำบลหนองปลาหมอ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ที่แบ่งพื้นที่เพื่อปลูกพืชผสมผสาน ทั้งไม้ดอก ไม้ยืนต้น พืชล้มลุก คอกปศุสัตว์ และบ่อน้ำ สร้างรายได้หลักด้วยผักสลัดยกพื้น ดอกดาวเรือง ข้าวโพดญี่ปุ่น และไข่ไก่อารมณ์ดี โดยได้น้อมนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในการบริหารงานและการดำรงชีวิต คุณพิษณุเล่าว่าได้นำประสบการณ์ที่เกี่ยวกับการเกษตรมาประยุกต์ใช้ ร่วมกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทของตัวเอง ตนจึงเลือกทำเกษตรแบบผสมผสาน โดยได้แบ่งพื้นที่จำนวน 9 ไร่ ออกเป็นสระกักเก็บน้ำสำหรับใช้ในแปลงเกษตร และเลี้ยงปลาเบญจพรรณจำนวน 1 ไร่ ในส่วนของพื้นที่ที่เหลือมีการปลูกไม้ยืนต้นอาทิ มะม่วง กล้วย มะละกอ ส้มโอ เพื่อเป็นแหล่งรายได้ในระยะยาว และมีการปลูกพืชล้มลุก อาทิ ผักสลัดแบบยกแปลง มะเขือเทศ พริก เพื่อเป็นแหล่งรายได้ระยะสั้น นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี โดยตนได้มีการทำวัสดุปลูก ปุ๋ยหมัก มูลไส้เดือน และน้ำหมักชีวภาพขึ้นใช้เอง เพื่อเป็นการลดต้นทุน อีกทั้งยังได้นำระบบน้ำหยดมาใช้ เพื่อให้การใช้น้ำเป็นไปอย่างรู้คุณค่า และมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ในส่วนผักสลัดนะครับ ผมจะปลูกโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเลย หลักๆที่เราทำก็คือเรื่องการเตรียมดินนะครับ เราเตรียมดินให้ดี มีธาตุอาหารให้พอเหมาะ สภาพให้เขาเหมาะสมต่อการเจริญเติบโต ในที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมจะทำเป็นแปลงผักสลัดแบบยกโต๊ะขึ้นมานะครับ ไม่ต้องไปทำเตรียมดิน กับพื้นนะครับ พอเราทำแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เมื่อยมากนะครับ เราก็ดัดแปลงเอาสิ่งที่เรามีนะครับ สิ่งที่เหลือใช้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เราไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ พอเริ่มทำแล้วเนี่ยมันก็เห็นจริงๆว่าเอ๊ะสิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยได้บอกพวกเรามันทำได้จริงๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมปลูกผักสลัดอันนี้นะครับ ในช่วงที่เกิดภาวะ เศรษฐกิจที่มันไม่เอื้ออำนวย ผมก็มีผักสลัดเนี่ยเอาไว้รับประทานเอง เหลือผมก็เอาไว้ขายนะครับ แล้วก็ พอเรารู้ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น เรื่องการปลูกการดูแลต่างๆ เราก็ค่อยแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเริ่มเห็นผลว่าสิ่งที่พระองค์ท่านบอกเนี่ย มันใช้ได้จริงๆ เราเอาไปพูดเอาไปบอกคนอื่น ได้อย่างเต็มปากว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ย คุณเอาไปใช้ได้นะ คุณอยู่ได้แบบยั่งยืน
เกษตรกรมีความรู้ในเรื่องของการนำน้ำหยดมาใช้นะครับในแปลงแล้วก็ใช้ วัสดุปลูกในแปลงด้วยนะครับแบบยกแคร่นะครับซึ่งประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำผักสลัดและนำไปขาย แล้วก็เน้นในเรื่องของการ ปลูกผักสลัดแบบปลอดสารพิษนะครับ แบบ GAP นะครับแล้วก็นำผักไปขายที่ท้องตลาดนะครับก็อนาคตอาจจะให้ทางคุณพิษณุตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ ทำเป็นแบบเกษตรท่องเที่ยวเชิงนิเวศของสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านโป่งต่อไปแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ ในเรื่องของการผลิตผักปลอดภัยการทำปุ๋ยหมักนะการผลิตสารชีวพันธุ์เพื่อนำมาใช้ในแปลงผักต่อไปครับผม
ซึ่งผลจากการลงมือปฏิบัติทำให้ปัจจุบันคุณวิษณุมีแหล่งอาหารภายในครัวเรือน สามารถลดรายจ่ายลงได้กว่า50%ในขณะเดียวกันก็มีรายได้ทุกวันจากการจำหน่ายผักสลัด ดอกดาวเรืองและไข่ไก่ และมีแหล่งเงินเก็บจากการจำหน่ายไม้ผล โดยตนเองจะนำพืชผลทางการเกษตรที่ได้ไปจำหน่ายตามหน่วยงาน ร้านกาแฟ และตลาดออนไลน์อย่างเพจ Facebook ในราคายุติธรรมจากเกษตรกรส่งตรงถึงมือผู้บริโภค และในอนาคตทางสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านโป่งจะได้ส่งเสริมเป็นวิสาหกิจชุมชน และพัฒนาให้เป็นแหล่งศึกษาและท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศต่อไปอีกด้วยล่ะค่ะ ทั้งนี้หากหน่วยงานสถานศึกษาหรือคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ศึกษารูปแบบการทำเกษตรผสมผสานตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือต้องการรับประทานพืชผักปลอดสารพิษ ก็สามารถมาเรียนรู้ดูงานได้กับคุณพิษณุค่ะสำหรับวันนี้เกษตรมีดีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ ดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย นอกจากที่จะมีบทบาทภารกิจในเรื่องของการออกโครงการที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ ยังมีในส่วนของบทบาทภารกิจที่ดูแลแล้วก็ควบคุมในส่วนของความปลอดภัยไปถึงประชากรสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขแล้วก็แมวในสังคมอีกด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ส่งผลถึงพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาร่วมพูดคุยกับท่านสิริพันธ์ศรีกงพลี รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้ท่านช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีบทบาทภารกิจในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในประชากรสุนัขและก็แมวอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับก่อนอื่นก็ต้อง กราบเรียนท่านพี่น้องประชาชนที่ก็รักและเคารพทุกท่านนะครับว่าโครงการนี้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ย ได้สนองพระปณิธานของ เจ้าฟ้าหญิงองค์เล็กนะครับที่จะสนับสนุนงานในภารกิจให้สำเร็จลุล่วงโดยที่มุ่งหมายไปที่ให้ พี่น้องประชาชนมีสุขภาพอนามัยที่ดีแล้วก็ปลอดภัยโดยที่ทั้งสัตว์ปลอดโรคและก็คนปลอดภัยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าพี่น้องท้องถิ่นทั้งองค์กร 7,849 แห่งเนี่ยนะครับมีการบูรณาการในการทำหน้าที่เรื่องเหล่านี้นะครับ ในบทบาทอันแรกก็คือองค์กรท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่จะต้องสำรวจความพร้อมในเรื่องของการเตรียมการว่ามีสุนัขเท่าไหร่มีแมวเท่าไหร่ขึ้นทะเบียนไว้หรือไม่อย่างไรแล้วก็ได้เห็นว่าข้อมูลในส่วนของ สัตว์ที่เป็นจรจัดเนี่ยเท่าไหร่นะครับก็จะแยกแยะออกไปเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการที่จะระดมกำลังในการทำหมันก่อนหรือฉีดวัคซีนต่อไปอันนี้คือเงื่อนไขที่ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะต้องสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งในเรื่องของคนในเรื่องของงบประมาณในส่วนขององค์ความรู้ทั้งหลายทั้งปวงเพื่อบูรณาการให้เกิดความสำเร็จครับ
และในส่วนของความสำคัญเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าของทั้งสุนัขและก็แมวล่ะคะมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ในเรื่องของความสำคัญในเรื่องนี้บอกอย่างที่ได้กราบเรียนว่าสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยนี่คือหัวใจ สัตว์จะปลอดโรคได้อย่างไรก็ต้องรู้เป้าหมายรู้พื้นที่การดำเนินการคนจะปลอดภัยได้อย่างไรก็ต้องมีการรับรู้การรอบรู้ในการปฏิบัติตนทั้งสองกรณีนั้นแหละเป็นสิ่งที่ระดับพื้นที่จะต้องใช้พลังของเครือข่ายในการที่จะมาขับเคลื่อนมาช่วยเหลือกันมาทำหน้าที่ร่วมกันมารับความสำเร็จร่วมกันนะครับภาคีเครือข่ายทั้งต่างๆก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับในระดับพื้นที่ทราบอยู่แล้วนะครับก็เรียนทุกท่านนะครับ
แล้วอย่างประชาชนที่มีสัตว์เลี้ยงในครอบครองเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งสุนัขและก็แมวหากมีในครอบครองแล้วจริงๆเราควรมีการนำไปฉีดวัคซีนในช่วงไหนบ้างคะท่าน
ครับ อันนี้เป็นความสำคัญนะครับเป็นความเข้าใจแล้วก็ต้องทำปฏิบัติถือปฏิบัติให้ถูกต้องได้เรียบร้อยถึงจะเกิดความสมบูรณ์ในเรื่องของการนี้นะครับก็คือว่า สำหรับสัตว์ที่ คลอดออกมาเนี่ยนะฮะไม่เกิน 2-3 เดือนเนี่ยจะต้องไปเงื่อนไขของเข้าการรับบริการวัคซีนแล้วนะครับ ในกรณีเช่นนี้เช่นเดียวกันสัตว์ที่ไม่ถูกครอบครองก็คือสัตว์ที่อยู่ใน
สัตว์เร่ร่อนทั่วไปใช่ไหมคะ
จรจัดทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เป็นเงื่อนไขเดียวกันนะฮะ
จรจัดค่ะ
ความสำคัญทางเรื่องนี้จะต้อง ทำการ ควบคุมคือการ ทำหมันก่อน ถ้าทำหมันไม่ได้หรือว่าเกิดระหว่างทางเกิดระหว่างกลางอันนี้ก็เข้ากระบวนการของการที่จะฉีดวัคซีนทั้งแม่และลูกในกระบวนการเพื่อจำกัดขอบเขตและก็หาที่อยู่ให้ที่ชัดเจนควบคุมพื้นที่ให้ชัดเจนอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขความสำเร็จครับ
ค่ะก็คือประชาชนที่มีสัตว์เลี้ยงในครอบครองก็ต้องมีการดูแลสัตว์เลี้ยงของตัวเองด้วยการนำไปฉีดวัคซีนด้วยแต่ถ้าเป็นในส่วนของสัตว์จรจัดภาครัฐเองก็มีการเข้าไปดูแลเรื่องนี้ใช่ไหม
ครับ
อย่างในสังคมเราตอนนี้ค่ะท่านอย่างที่เห็นว่าบางทีเราไปในบางสถานที่อาจจะเจอเป็นสัตว์จรจัดเนี้ยค่ะอยากให้ท่านช่วยแนะนำคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าเราควรจะมีการลดความเสี่ยงในการไปปะทะหรือว่าพบเจอกับสัตว์จรจัดแบบนั้นได้ยังไงบ้างคะท่าน
ครับใน กระบวนการการปฏิบัติของเรา พี่น้องประชาชนนะครับที่มีโอกาสไปพบไปเจอไปอยู่ในข่ายที่จะต้องพึงระวังเนี่ย
ค่ะ
กับสุนัขหรือแมวก็ตามที่เป็นสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์จรจัดก็ตามนะครับขอให้ทุกท่านได้พึงตระหนักไว้อย่างยิ่งนะครับว่า5 ยอที่ ถูกกำหนดไว้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงคืออย่าแย่ นะฮะ
อืม
อย่าเหยียบ
ค่ะ
อย่าแยก อย่าหยิบแล้วก็อย่ายุ่งกับเขานะฮะในกระบวนการนี้ความปลอดภัยจะเกิดขึ้นกับเราเองและเกิดขึ้นกับชุมชนของเราที่อยู่ละแวกนั้นนะฮะก็ขอความร่วมมือขอ การทำปฏิบัติหน้าที่ในส่วนเหล่านี้ให้ทุกท่านได้พึงตระหนักได้ไว้อย่างยิ่งแล้วก็ถือปฏิบัติอย่างถูกต้องครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าอยู่ห่างๆดีกว่านะคะจะได้เป็นการลดความเสี่ยงเพราะเราก็ไม่ทราบว่าสุนัขหรือว่าแมวตัวนั้นเนี่ยอาจจะมีโรคพิษสุนัขบ้าก็ได้ใช่ไหมคะท่านคะแล้วอย่างในสังคมเราเนี่ยค่ะบางทีเราไปในบางสถานที่อาจจะไปเจอสัตว์จรจัดบ้างอยากให้ท่านช่วยแนะนำพี่น้องประชาชนหน่อยค่ะว่าเราควรมีการปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
ครับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องตระหนักและความเข้าใจอย่าง จริงจังและถือปฏิบัติอย่างแท้จริงก็คือเรื่องของการที่จะไปเจอสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์จรจัดก็ตามเนี่ยนะครับ ลำดับแรกก็อย่าไปแหย่เขานะฮะให้เกิดความโกรธนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็อย่าไปเหยียบนะฮะหรือแต่เนื้อต้องตัวว่างั้นเถอะนะฮะเพราะว่าเราไม่คุ้นเคยในส่วนนี้นะครับอันที่3ก็คืออย่าไป
ค่ะ
แยกเขาด้วยมือเปล่าหากกรณีที่มีการ เขากำลังต่อสู้อะไรกันอยู่ก็ตามเนี่ย สิ่งนี้ก็จะเป็นความสำคัญในเรื่องของอย่าไปแยกเขานะฮะแล้วก็ในกรณีหนึ่งก็อย่าไปหยิบนะฮะหยิบในที่นี้ก็คือในเรื่องของที่เขากำลัง ทานข้าวทานอาหารอยู่หรืออะไรก็ตามในพฤติกรรมของเขานะครับอย่าไปแยกอย่าไปเขาหมายถึงว่าเขาหวงของเขานะฮะในความหมายใช่ถูกต้องครับ
อย่าไปหยิบจานเขาออกอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญก็คืออย่าไปยุ่งกับเขาจะดีกว่าที่สุดเพราะว่าการยุ่งตรงนี้เราไม่คุ้นเคยเขาก็ไม่คุ้นเคยแน่นอนก็ต้องต่างคนต่างไม่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็เป็นเหตุที่ว่าทั้งหมดทั้ง5ยอเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราต้องพึงตระหนักและก็ทำอย่างดีที่สุดเพื่อให้เปิดความปลอดภัยกับตัวเราเองชุมชนเราเองครับก็เชิญชวนก็
ค่ะ
ดำเนินการนะครับ
ก็ถือว่าเป็น 5 ยอที่จะทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าได้ เพราะบางทีแล้วพอไปใกล้แล้วอาจจะถูกกัดได้แล้วก็รับเชื้อมานั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ท่านฝากเชิญชวนถึงพี่น้องประชาชนที่มีสุนัขแล้วก็แมวอยู่ในครอบครอง อยากจะสามารถเข้าร่วมโครงการฉีดวัคซีนนี้ต้องทำยังไงบ้างคะท่าน
ครับ หน้าที่ให้บริการใกล้บ้านนะครับศูนย์บริการใกล้บ้าน ของพี่น้องในทุกๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมที่จะสนับสนุนในการที่จะฉีดวัคซีนให้กับท่านที่ ดูแลหมาแมวอันเป็นที่รักของท่านนี่นะครับอย่างดีนะครับอันนี้สามารถที่จะไปได้เลยในเงื่อนไขนะครับอันที่สองก็คือในเรื่องถ้าเกิดมีกรณีเกิดขึ้นในฝั่งของพี่น้องประชาชนที่ไปสัมผัส แล้วถูกกัดหรือถูกข่วนอะไรก็ตามใน พฤติกรรมของหมาของแมวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เชิญชวนให้ไปต้องไปรับวัคซีนของคนนะฮะ
ค่ะ
ตามสถานบริการใกล้บ้านเช่นเดียวกันวัคซีนมีเพียงพอทั้งคนและสัตว์ครับในกระบวนการหาก พี่น้องประชาชนมีความประสงค์ความต้องการก็กราบเรียนเชิญชวนนะครับขอให้ทุกท่านได้ปลอดโรคปลอดภัยทั้งคนและก็สัตว์ของพวกเราอันเป็นที่รักครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ต้องขอบพระคุณนะคะท่านรองเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้รวมถึงประชาชนทุกท่านก็อย่าลืมนะคะว่าดูแลสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยและที่สำคัญก็คืออย่างที่ท่านบอกว่าสามารถไปรับบริการฉีดวัคซีนได้นะคะแม้กระทั่งสัตว์เองหรือบุคคลท่านใดที่มีความเสี่ยงที่อาจจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้านั่นเองนะคะ
มะม่วงหอมหวานละมุน ลำไยสดรสฉ่ำ มังคุดสุดกลมกล่อม และราชันแห่งผลไม้ ทุเรียนไทยที่ใครได้ลิ้มลองเพียงสักครั้งจะติดใจจนยากจะลืมเลือน ผลไม้จากประเทศไทยได้รับการยกย่องว่าอร่อยไร้เทียมทาน แต่ละปีประเทศไทยส่งออกผลไม้นานาชนิดเกือบ 2 ล้านตัน โดยเฉพาะทุเรียนไทยที่มีรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ครองใจคนทั่วโลก ทำไมผลไม้ไทยถึงได้รับความนิยมจากผู้บริโภคทั่วโลก คำตอบคือคุณภาพที่คุณสามารถสัมผัสถึงความแตกต่างในทุกคำ ซึ่งมาจากความใส่ใจในทุกขั้นตอน เก็บเกี่ยวเมื่อผลผลิตพร้อมเพื่อรสชาติที่ดีที่สุด นำเทคโนโลยีอันทันสมัยมาช่วยให้ผลผลิตได้คุณภาพมาตรฐานสากล จากสถานการณ์โรคระบาด ประเทศไทยได้ยกระดับการบริหารจัดการด้านสุขอนามัยอย่างครบวงจร เพราะมาตรฐานและความปลอดภัยคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผลไม้ที่ถึงมือคุณนั้น สด สะอาด และปราศจากการปนเปื้อน เกษตรกรไทยและผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนได้รับวัคซีนทั่วหน้า ด้วยมาตรการป้องกันตั้งแต่การเก็บเกี่ยวผลผลิตจากสวนไปจนถึงโรงคัดบรรจุ ฆ่าเชื้อในทุกขั้นตอนก่อนส่งมอบถึงมือคุณ ระบบการตรวจสอบที่เคร่งครัดจากหน่วยงานสาธารณสุข เพราะน้อยกว่านี้เราไม่ยอม เราเชื่อว่าคุณภาพคือผลผลิตจากความรักความใส่ใจ เราปลูกด้วยใจเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนให้คนในครอบครัว คิดถึงผลไม้เปี่ยมคุณภาพ คิดถึงประเทศไทย
โอ้โห ติดตามเรื่องราวดีๆ รอบด้านไปแล้วค่ะ ช่วงหน้าวิถีเกษตรจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยนะคะ พักสักครู่ช่วงหน้ามาชมด้วยกันค่ะ